เครื่อง PlayStation 5 รุ่นโปรเริ่มมีพังให้เห็นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ค่ำคืนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับงานซ่อมๆแซมๆกันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จนถึงสัปดาห์นี้ก็ยังคงส่งตัวจอย controller DualSense ของตัว PlayStation 5 นะครับ มาทำการเปลี่ยนแบบก้านอนาล็อกแบบชนิด Hall Effect อยู่นะครับ คนไหนที่ได้รับไปแล้วก็ส่ง feedback มาได้นะครับ ผมเองก็เริ่มที่จะทยอยตัวงานซ่อมให้เพื่อนๆไปบ้างแล้วนะครับ แต่บางคนก็ยังคงค้างอยู่นะครับ ก็คาดว่าสัปดาห์นี้ก็คงจะทยอยเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี่เลย อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ามันคืออะไร ไอ้ตัวนี้มันคือตัวโมดูลนะครับของตัวก้านอนาล็อก PlayStation 5 ตัวรุ่น Edge นะครับตัว Joy Controller ที่เป็นตัว Pro นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้อยู่ก็จะรู้ว่าตัวก้านอนาล็อกของตัว DualSense Edge เนี่ยมันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้ามันเกิดอาการ drift ก็เพียงแค่ซื้ออะไหล่ตัวนี้มาสวมเข้าไป เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปส่งให้ทางช่างซ่อมแซมเกี่ยวกับอาการ drift ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเคสนี้เพื่อนๆเขาอยากจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวก้านอนาล็อกนี่แหละ เป็นแบบชนิด Hall Effect เลยนะครับเขาก็เลยส่งเพียงแค่ตัวอะไหล่ ตัวนี้มานะครับ หรือถ้าคนไหนไม่มีตัวอะไหล่นะครับ ผมเองก็มีอยู่นะครับแต่เนี้ยเขาส่งแค่เฉพาะตัวอะไหล่สองข้างซ้ายและขวามานะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเป็นแบบชนิด Hall Effect ให้ นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งตัว Joy Controller มาให้หนักอึ้งก็ได้นะครับเพราะถ้าใครที่มีตัวอะไหล่ตัวนี้อยู่ ก็อาจจะใช้ ตัวจอยเนี่ยเล่นไปก่อนได้ นะครับเพราะเอาแค่ตัวอะไหล่ส่งมาให้แค่นั้นพอ มันจะไม่เหมือนกับเคสของตัวจอยเดิมๆนะครับของ DualSense Edge เพราะว่าถ้ามัน drift แล้วก็ต้องส่งมาทั้งจอยแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็คงจะไม่ได้มีเวลามานั่งแงะเอาแต่ตัวบอร์ดมาเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่สำหรับ DualSense Edge นะครับมันก็เป็นอะไรที่ดูสะดวกได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆจะเอาแบบชัวร์แบบ 100% นะครับ ก็ส่งตัวจอยติดมาด้วยเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ส่งมาก็ไม่เป็นไร ผมเองก็ มีตัว Joy DualSense Edge เอาไว้สำหรับ test อยู่แล้วนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเคสนี้ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซมนานหน่อยนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆส่งตัว Edge เนี่ยมาให้กันเยอะนะครับ ไม่ได้มีตัว 2 ตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ตัวเคสเนี้ยเสร็จไปแล้วนะครับเสร็จไปแล้วก็เดี๋ยวจะทำการส่งตัวไอตัวโมดูลตัวเนี้ยให้เพื่อนๆกลับไปนะครับ ก็ขั้นตอนของการซ่อมแซมเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นตอนที่ไม่เหมือนกับการเปลี่ยน แบบ Hall Effect นะครับ บนตัว DualSense ปกตินะครับ เพราะตัวปกติเนี่ยแค่ถอดเบ้าออก แล้วก็ยกตัวก้านออก แล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่ แล้วก็ทำการ calibrate นิดหน่อยนิดหน่อยๆแต่อันนี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวอะไหล่ที่แยกออกมา มันก็จะมีขนาดที่ไม่เหมือนกับ การแก้ไขบนตัวจอย controller นะครับมันก็ต้องมีการงัดแงะด้วยเพราะว่าทาง PlayStation เองเขาไม่ได้สร้างตัวโมดูลตัวนี้เอาไว้สำหรับให้ทำการเปิดแกะให้ดูวงจรภายในนะครับดังนั้นก็จะต้องใช้วิธีการเซาะการแงะนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็เลยเป็นขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดเอามาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับกับตัวงานซ่อมต่างๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้ยังคงมอนิเตอร์ ติดตามอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทยอยไปนะครับถ้าใครที่อยากจะติดต่อแบบเร่งด่วนก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทรได้เลยเพราะว่าคนที่ ส่งเข้ามาให้ผมเนี่ยช่วยดูแลให้กับตัวก้านอนาล็อกนะครับของตัว PlayStation 5 ส่วนมากก็จะมีเบอร์โทรผมอยู่แล้วนะครับก็กริ้งกลางมาได้แล้วก็วันนี้ผมเองก็ไป ห้างเมกาพลาซ่าอีกเช่นเคยนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะไปเจอสิ่งที่ ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นั่นก็คือตัวเครื่อง PlayStation 5 รุ่น Pro นะครับที่มีอาการเสียเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมก็จะรู้นะครับว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันมีเสียมีพังเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยผมใช้มา 3-4 ปีเขายังไม่เกิดปัญหานะครับอันนั้นใช่นะครับมันควรที่จะเป็นคนส่วนมากที่ใช้แล้วไม่พัง นะครับมันควรที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยที่ใช้แล้วพังนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวมาตรฐานการผลิตเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ ผ่านนะครับ QC อ่ะมันต้องผ่านออกมาออกก่อนที่จะออกวางจำหน่ายนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะมีความผิดพลาดหรือว่าเกิดจากความผิดพลาดของการใช้งานของผู้ใช้งานเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่มีสินค้าตัวไหนที่จะอยู่ยงคงกระพันหรือว่าแข็งแรงทนทานไปตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์นะครับมันก็จะมีการพังแบบนี้เกิดขึ้นและตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro วันนี้นะครับก็น่าจะครบประมาณ1ปีแล้วนะครับซึ่งบางอย่างก็เริ่มที่จะหมดประกันแล้วใช่ไหมครับถ้าใครที่ไม่ได้ลงทะเบียน3เดือนก็อาจจะมองว่าหมดประกันแล้วก็ว่าได้เหมือนกันหรืออาจจะอยู่ในเคส ที่ ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันเนี่ยก็จบนะครับเพราะว่าค่าซ่อมแซมบางอย่างก็อย่างที่รู้กัน ราคาค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเคสนี้ก็ส่งมาถึงที่ร้านซ่อมต่างๆที่ห้างเมกาพลาซ่าให้เห็นบ้างแล้วนะครับกับตัวรุ่น PlayStation 5 Pro ผมเองก็สอบถามนะครับพี่ๆแต่ละร้านเนี่ยที่ผมลงพื้นที่ไปที่เจอตัว PlayStation 5 Pro อยู่เนี่ยกับอาการตัวนี้ว่ามันเสียเพราะอะไรนะครับอาการเขาบอกว่าภาพไม่ออก นะครับเสียบยังไง ภาพก็ยังไม่ออกแต่เครื่องเนี่ยยังทำงานนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าไอ้ตัวพอร์ต HDMI เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวชิปตัว ที่เป็นตัวรับส่งสัญญาณภาพนะครับที่เป็นตัว output ออกของช่อง HDMI เนี่ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันว่า ตัวเคสเนี่ยจะซ่อมแซมได้หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะว่าเคสเนี่ยช่างที่ห้างเมกาพลาซ่าเนี่ยเอาอยู่ไหมกับเคสการซ่อมตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆในวงการวิดีโอเกมนะครับไม่ได้อยู่เพียงแค่เฉพาะตัวเครื่อง PlayStation 5 นะครับ Nintendo Switch นะครับหรือว่าจะเป็น PS4 อะไรก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะผมเองนั้นอยู่ในกรุงเทพนะครับค่อนข้างที่จะพบเจอพบปะเจอช่างมากฝีมือเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ย ช่างบางคนก็อาจจะมีความถนัดหรือมีข้อมูลความรู้องค์ความรู้ที่แตกต่างกันไปนะครับยังไงผมเองก็จะ ช่วยสอบถามนะครับหรือ ช่วยแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆได้ส่วนคนไหนที่เป็นเคสที่ไม่ได้ หนักหนามากนะครับกับการเปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกนะครับหรือว่าการเปลี่ยนอะไรบางจุดนะครับ Joy-Con ตัว DualSense นะครับผมเองก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมแซมนะครับที่เพื่อนๆอาจจะนำไปใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็สามารถลองย้อนกลับไปรับชมกันได้กับการแก้ไขปัญหาอาการเสียต่างๆของตัวฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นวิดีโอเกมนะครับสำหรับในตัวคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวแวบกับเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพราะวันนี้ลงพื้นที่ไปรู้สึก เหนื่อยๆนะครับดูเหนื่อยๆไปนะครับก็เลยรีบกลับมาแล้วก็เอาตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆกันก่อนนอนของค่ำคืนวันจันทร์นี้นะครับเกี่ยวกับงานซ่อมต่างๆส่วนถ้าคนไหนอยากจะติดต่อก็ดูในตัว description ได้ครับผมทิ้งตัว LINE นะครับของตัวช่อง aconztv ไว้แล้วก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสวัสดีครับ